มาอัปเดตดวงการเงินเดือนตุลาคมครึ่งเดือนแรกปี สองห้าหกสี่ กันครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับรายรับนะครับยังเป็นยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับยังใช้คำว่ารายรับจะมีการประวิงเวลาจ่ายไม่ตรงเวลาหรือหรือเข้าไม่ค่อยดีผมไม่ใช้คำว่ามันมีการเลื่อนเลื่อนผัดผัดไปก่อนละกันนะครับส่วนรายจ่ายนี้ยังเข้ามายังต่อคิวเข้ามาดาหน้าเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยครับอะไรอย่างนี้คำแนะนำผมใช้คำว่าเหมือนถ้าเรามีการไปคุยกับธนาคารคุยกับผู้ใหญ่นะครับหรือเรื่องเป็นการทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของการเข้าตามตอกออกตามประตูนะครับไปพูดจาดีๆมีเหตุผลมีเอกสารมีอะไรกลางทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของการแบบตรงมาตรงไปนะครับผมจะได้รับผมคิดว่าจะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจการอบอุ้มจากผู้ใหญ่ผมรู้สึกว่ามันยังมีดวงยังมีผู้ใหญ่ support อยู่เพราะฉะนั้นคือ ต่อให้ครึ่งเดือนนี้เรียกว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยของเดือนตุลาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมใช้คำว่ามันสามารถหายใจต่อได้ครับชาวราศีสิงห์นะครับเรื่องของรายรับนะครับก็ยังถามว่าเข้ามาแต่อาจจะเข้ามาน้อยนิดนึงคือค่อยๆผมใช้คำว่าเข้ามาน้อยกว่าที่คิดนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เข้าแบบเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่ว่าเรื่องของรายจ่ายก็คือผมใช้คำว่าเป็นรายจ่ายเป็นเรื่องปกติอยู่อาจจะมีจ่ายตามอำเภอใจบ้างจ่ายตามใจฉันบ้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเล็กน้อยๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรกันแต่ว่าสิ่งต้องระวังคือคุณบางทีคุณเหมือนได้เงินมาแล้วคุณจะรีบเอาไปใช้หนี้ซึ่งผมคิดว่าการใช้การใช้หนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะแต่คุณต้องดูด้วยว่าถ้าคุณเอาตรงนี้ที่คุณได้มาเนี่ยไปใช้หนี้หรือไปหรือไปจ่ายอะไรสักอย่างทีเดียวหมดเลยอ่ะแล้วเงินเก็บคุณจะเหลือไหมแล้วถ้ามันมีเกิดการเหตุเกิดเหตุการณ์แบบวิกฤตอีกคุณจะเอาเงินสำรองตรงไหนมาใช้อะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเรื่องของรายรับนะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ตามเป้าหรือได้ไม่ดีหรือมีการประวิงเวลาค่อนข้างนานนะครับเกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายยังก็ในเมื่อรายรับไม่ดีรายจ่ายยังเท่าเดิมก็ต้องมีการหยิบยงหยิบยืมหรือมีการหาผมใช้คำว่าคุณมีความสามารถในการหามาจ่ายแล้วกันนะครับแต่ว่าราศีกันจะโชคดีประมาณช่วงปลายเดือนนะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับช่วงปลายปลายเดือนน่าจะมีโชคดีเกี่ยวกับเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภหรือโอกาสที่วิ่งเข้ามาทำให้สามารถคุณยังหายใจต่อได้อยู่ครับชาวราศีตุลนะครับเรื่องของรายรับนะครับยังไม่เป็นไปตามหวังนะครับยังมีเรื่องของการผัดผ่อนประวิงเวลานะครับเรื่องของการที่ยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่ามีการหน่วงเกิดขึ้นนะครับเรื่องของรายจ่ายก็อย่างบอกว่ารายจ่ายนี้จะแทบมาเป็นสองเท่านะครับของรายจ่ายปกติเลยสำหรับเดือนนี้นะครับเดือนตุลาคมแล้วถามว่าจะเอาที่ไหนมาจ่ายบางคนก็ต้องเอาเงินเก็บมาบางคนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับแต่ข้อดีคือ ราศีเนี้ยขอขอยังมีโชคดีอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณมีการคุยกับเจ้าหนี้คุยกับธนาคารคุยกับอะไรคุณจะได้รับการเขาเรียกว่าผ่อนผันได้รับอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการพูดคุยกันมีการขอความช่วยเหลือกันผมใช้คำว่าได้แน่นอนครับชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องของรายรับนะยังเป็นไปในทางบวกอยู่นะครับยังมีรายรับที่มากกว่าหนึ่งทางขึ้นไปบางคนทำอาชีพเสริมทำจ็อบเสริมก็ยังมีเงินตรงนี้เข้ามานะครับแล้วผมใช้คำว่าได้แล้วก็ได้อีกนะบางคนคือจับปลาหลายมือช่วงนี้ก็ก็จับได้ค่อนข้างหลายมือจริงๆนะครับเขาเรียกว่าเหมือนมีมีเส้นทางทำเงินให้ค่อนข้างมากกว่าหนึ่งทางนะครับเรื่องของรายจ่ายก็ บางคนคือทำได้เยอะขึ้นรายจ่ายเยอะขึ้นตามตัวต้องบอกว่าราศีพิจิกนะครับทำได้เยอะขึ้นรายจ่ายก็เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกันหรือว่าบางคนคิดว่ามันคือการเอาเงินต่อเงินก็คือพอได้มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปลงทุนอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะผมใช้คำว่าต้องระวังเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคือลงทุนบางอย่างมันใช้เวลานานกว่ามันจะคืนทุนอันนี้ต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าเราทุ่มสมดตัวทุ่มลงทุนช่วงแรกๆเนี่ยแล้วมันจะค่อนข้างเข้าเนื้อมากนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายแล้วก็เรื่องของสิ่งที่ต้องเตือนครับราศีธนูนะครับเรื่องของรายรับก็ยังเป็นปกติดีครับก็เรียกว่ายังมีการเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบอยู่แต่รายจ่ายเนี่ยผมใช้คำว่ารายจ่ายนี่ค่อนข้างฝืดมากเลยจะเป็นฝืดมากคืออะไรคือมันมีรายจ่ายเยอะอะรายเป็นหนี้เก่าๆการช่วยเหลือคนการใช้หนี้แทนคนอื่นนะครับเป็นเรื่องของอะไรที่มันต้องมาสะมาสางบางคนเป็นรายจ่ายที่รอมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยต้องมาจ่ายในเดือนนี้ตอนตอนเดือนนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นครับเรื่องของการทำธุรกิจก็ดีเรื่องของอะไรก็ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนก็ค่อนข้างจะแบบอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นการคือเหมือนเคยมีไอเดียจะทำแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้คือได้จังหวะเวลาอยากทำพอดีก็เลยอยากจะเริ่มต้นไอเดียอยากจะทำทำสานต่อไอเดียพอดีช่วงนี้ก็เลยต้องใช้ต้องใช้เงินเยอะนิดนึงนี่ก็ต้องเตือนด้วยครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามมีคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์เด็ดๆแบบนี้อัปเดตให้ทุกๆอาทิตย์แน่นอนครับ